สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกม Mahjong Way 2กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนนะก็วันนี้จัดเครดิตกันเข้ามาที่ 5,000 บาทค่ะทุกคนมา ขอจัด bet 100แล้วกันวันนี้เนาะมา อุ๊ยกดผิด100พอมีแค่ 5,000 นะ <laughs> ไปใส่เทอร์โบไปด้วยนะทุกคนนะ ถ้ามันเป็นแบบไม่โอเคเดี๋ยวจะขอเอาออก อ่ะแต่ที่รู้ๆจะหมดไปแล้วเนี่ย จะหมดแล้ว10รอบเนี่ย อ่ะยังไง4รอบ โอ้โห เอาออกดีไหม มันเร็วมากเลยอะทุกคน เอาออกก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปอีก30รอบแล้วกันปะ ยังไง สกง scatter ไปไหนหมด ส่วนตัวชอบเล่นแบบใส่เทอร์โบนะทุกคน มันเร็วดี รู้สึกว่ามันเร็วดี เงินเนี่ยหมดเร็วดี <laughs> ยังไง โอ้โห ไหลปะ อุ้ยไม่ไหลอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนู่นแน่ อุ้ยทุกคนเสียดายอ่ะ ถ้ามันโดนตัวไหนตัวหนึ่งมันร่วงนะน่ะ โอ้เบ็ดตั้ง100อ่ะ รอดไหมเนี่ย จะรอดไหม ทุกคนคิดว่ามันรอดไหม สภาพแบบไม่เอาอะไรเลยอะ ยังไง เอาหน่อยได้ปะ โอ้เอ้ย จะไม่เอาอะไรเลยเหรอ อุ้ยจะหมดแล้วว่ะ
东园一点红。
สงสัยมันหนักเกินไปมั้งเบ็ดเนี่ย เนาะ เป็น100เลยอะทุน5,000ขออีกตัว เบรก โอ้โห ใจจะขาดทุกคน นึกว่ามันจะวิ่งผ่านปะ ไปเกมเบ็ด100มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โดน2ขีดอยู่นะเนี่ย มันต้องแบบนี้แหละ อุ้ยอุ้ย ต่อไหม อุ้ย 18,000อุ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้สภาพเมื่อกี้แบบไม่เอาอะไรเลยนะทุกคนทุเรศมาก โอเค ได้อยู่แบบนี้ ไม่โกรธแล้ว ไม่เคืองละ เบาไป1เบาไป2 3 4โอ้โห จะเบาให้มันหมดเลยหรือยังไง มังกรเขียวมันจะได้เปลี่ยน โอ้โห4รอบสุดท้าย ยังไง รอบสุดท้ายค่ะทุกคน ไม่มา ไม่เอาอะไรแล้วล่ะ สภาพเนี้ย รอบสุดท้ายเป็นไง เว้าไป เป็นเรื่องปกติของมันนะทุกคน รอบสุดท้ายส่วนมาก จะเป็นอย่างนี้แทบทุกเกมเลยนะ โอเค ขอเบรกก่อนนะ โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ